วันนี้นะครับมาสุ่มเพชรเว็บ GodLike นั่นเองนะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับ request เข้ามานะครับแล้วก็พี่มีอะไรจะบอกนะครับว่าเว็บ GodLike นะครับมีโอกาสนะครับแล้วก็ rate drop เยอะที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับถ้าเกิดไม่เชื่อน้องลองไปสุ่มเว็บอื่น
Okay.
แล้วก็กลับมาสุ่มเว็บ GodLike ได้นะครับ ก่อนอื่นน้องๆก็เปิดแอป Wallet กันก่อนนะครับก็กดไปที่ส่งซองของขวัญนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับจากนั้นก็ ด้านบนนะครับให้ใส่จำนวนนะครับเงินนะครับที่เราจะต้องการเพิ่มนะครับพี่สุ่มเจ็ดสิบบาทพอนะครับเป็นแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟให้น้องดูอะไรประมาณนี้ครับว่าเว็บนี้มันได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดได้ก็ได้ไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะครับแล้วจากนั้นนะครับน้องๆกดไปที่เลือกประเภทการโอนนะครับก็เป็นแบบ แบ่งจำนวนให้เท่ากันนะครับจากนั้นกดแค่หนึ่งคนนะครับน้องๆกดแค่หนึ่งคนนะครับแล้วก็ข้อความไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ตกลงนะครับจากนั้นก็สร้างซองเสร็จแล้วนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับน้องเอาลิงก์นะครับเอาลิงก์อันนี้นะครับไปวางที่หน้านี้นะครับจากนั้นนะครับให้น้องๆกดวางนะครับที่น้องคัดลอกมานะครับนี่นะครับกดวาง แล้วก็ยืนยันการทำรายการนั่นเองนะครับ กดไปนะครับ
Okay.
เรียบร้อยนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับน้องๆสุ่มประมาณห้าโมงนะครับแล้วก็ห้าทุ่มนะครับสองเวลานี้นะครับห้าโมงแล้วก็ห้า ห้าทุ่มนะครับประมาณนี้นะครับ สามพัน โอ้โหไม่ได้นะครับ ก็มาต่อนะครับ หมดไปสามสิบเครดิตนะครับครั้งแรกเสียดายมากๆนะครับมันมันบั๊กนะ ปักธงอุ้ยหกสิบแปดเพชรนะครับ แนะนำนะครับน้องๆตอนห้าโมงนะครับประมาณห้าโมงแล้วก็ห้าทุ่มนะครับอันนี้กระซิบนะครับคนไหนที่
Okay.
อยากเชื่อก็ไปดูนะครับนี่นะครับ ห้าโมงนะครับห้าโมงแล้วก็ห้าทุ่มนะครับสองเวลานี้เท่านั้นนะครับนี่นะครับตอนประมาณห้าโมงครึ่งนะครับก็ช่วงเวลานี้ครับห้าโมงครึ่งนะครับถึงหกโมงนะครับแล้วก็ห้าทุ่มนะครับพี่สังเกตหลายรอบแล้วนะครับมันออกง่ายนะครับสำหรับ rate drop ของเว็บ GodLike นะครับพี่ก็มาแนะนำ trick ประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เพชรเข้าตัวนะครับ หกพันแปดร้อยสี่สิบ เพชรนะครับก็ เดี๋ยวไปสุ่มลูกซองกันต่อนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หมดไป เก้าพัน เพชรนะครับไม่ออกนะครับน้องๆก็โอเคครับคนไหนที่อยากได้แล้วก็อยากสุ่มนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการสุ่มนะครับสำหรับเว็บนะครับก็มีได้แล้วก็ไม่ได้นะครับคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ GodLike rate drop สูงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ไม่เชื่อก็ลองไปสุ่มดูนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นั่นเองนะครับอยู่กับพี่บิ๊กสุดหล่อเหมือนเดิมนะครับเออคนไหนที่มาใหม่นะครับก็
Okay.
คนไหนที่ดูคลิปพี่นะครับแล้วชื่นชอบนะครับแล้วก็อยากกดติดตามนะครับพี่ก็ฝากน้องอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนั่นเองนะครับคนไหนที่มาดูนะครับแล้วก็ยังไม่ชอบนะครับน้องยังไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะครับให้น้องๆแบบเอออยากกดติดตามก่อนนะครับค่อยกดติดตามก็ได้นั่นเองนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับมาประกาศผลผู้โชคดีให้กับคนที่กดติดตามช่องพี่นั่นเองนะครับคนไหนที่อยากได้เพจแบบเพื่อนฟรีๆนะครับก็อย่าลืมทำตามกติกาแบบเพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามนั่นเองนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับประกาศผลคลิปนี้นั่นเองนะครับกิจกรรมใหม่
Okay.
Boise Skate นะครับก็ถ้าคลิปนี้นะครับครบ หมื่น วิวนะครับก็ประกาศผลผู้โชคดีก็ครบกติกานะครับก็แสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็ติดต่อนะครับภายในวันนี้นะครับเพราะว่ามาเอานะครับในส่วนของกระเป๋าปีกนกนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะหมดเขตนะครับในวันนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับถ้าเกิดน้องไม่มาติดต่อภายในวันนี้ก็อดของรางวัลนั่นเองนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นประมาณนี้ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะมาอัปเดตให้นะครับตั้งแต่วันที่
Okay.
สิบเอ็ด นะครับกิจกรรมวันที่ สิบเอ็ด นะครับจะอัปเดตเข้ามาสอง part นั่นเองนะครับ part แรกก็ตอนเที่ยงคืนนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง part นะครับตอนประมาณเก้าโมงนั่นเองนะครับแล้วก็เก้าโมงครึ่งนะครับพี่ก็จะลงคลิปนะครับแล้วก็ประกาศผลผู้โชคดีเหมือนเดิมนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคลิปถึง หมื่น วิวนะครับก็จะแจกเพชรแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตแล้วก็ไปดูวิธีการเล่นในกิจกรรมกันนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับในวันที่ สิบเอ็ด นะครับก็ปิ้งย่างมาแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับมีระยะเวลา สาม วันเท่านั้นเองนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับก็เป็นกิจกรรม top up นะครับแบบเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับจะอัปเดตเข้ามาคืนนี้นะครับแล้วก็เติมเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นเองนะครับเออก็
Okay.
ถูกๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่านี้นะครับเป็นในส่วนของท่าขั้นทองนะครับเออเป็นแบบสีทองนะครับก็สามารถนะครับมาเติมแบบเมลพาร์ทกับพี่ได้นะครับก็โปรโมชั่นนะครับเมลพาร์ทตามนี้นะครับคนไหนที่สนใจนะครับก็ราคาเพียงแค่แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเช็คเครดิตเครดิตได้เลยนั่นเองนะครับก็คนไหนที่สนใจนะครับก็ขอคนที่สนใจจริงๆนะครับแล้วก็ทักพี่มาได้เลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาตอนเที่ยงคืนนะครับในวันนี้ก็คนไหนที่อยากได้ก็มาจัดกันนะครับสำหรับท่าขั้นทอง ปิ้งย่างมาแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นการปิ้งบาร์บีคิวนะครับไม่ใช่ปิ้งไก่นะครับสำหรับ burn บี บี คิว นั่นเองนะครับก็นี่จะเป็นในส่วนของท่านะครับที่จะอัปเดตเข้ามาตอนเที่ยงคืนนั่นเองนะครับไปดูอีกหนึ่ง part นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับหมวก F ในตำนานนั่นเองนะครับน้องๆวันที่ สิบเอ็ด นะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับเปิดผลึกดาบต้องคำสาปนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับน้องๆก็ เห็นที่พี่ spoil ไปแล้วนะครับวิธีการเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ item นะครับสองชิ้นที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นในส่วนของชุดหมวก F ใหม่นั่นเองนะครับหมวก F สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับในส่วนของชุดนะครับมีในส่วนของเสื้อนะครับกางเกงรองเท้า หมวกนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากแล้วก็แต่งหน้าเป็นในส่วนของตาสีเขียวนั่นเองนะครับชุดนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่นะครับเป็นแบบควันนะครับ smoke อะไรประมาณนี้ครับฉายาเจ้า smoke นั่นเองนะครับสำหรับชุดสีม่วงชุดนี้นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับสีเขียวๆนะครับออกมาจากแขนทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงนั่นเองนะครับเหมือนกับกางเกง Red Light เลยนั่นเองนะครับน้องๆก็คล้ายๆนะครับแต่ก็พี่ว่าคิดว่ามันสวยกว่านะครับก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับก็มีเอฟเฟกต์นะครับสีเขียวๆนะครับออกมาจากรองเท้าด้วยนั่นเองนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับก็เป็นในส่วนของทรงผมนะครับหรือว่าทรงหมวกนั่นเองนะครับก็เป็นทั้งหมวกนะครับแล้วก็มีทรงผมนะครับปิ้นออกมาด้วยนะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับทรงหมวก F นั่นเองนะครับก็เป็นหมวก F สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับคนไหนที่แบบอยากได้ทรงผมนะครับหรือว่าทรงหมวกเท่ๆนะครับก็มาจัดในส่วนของชุดนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับผ้าปิดปากนะครับผ้าปิดปากก็มีในส่วนของอ่า
Okay.
เอฟเฟกต์นะครับเป็นแบบควันนะครับออกมาจากผ้าปิดปากด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์แต่งหน้านั่นเองนะครับเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ตาสีเขียวนะครับก็นี่นะครับเออเขียวๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุด airbrush นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้า smoke ของเรานั่นเองนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกับคาตานะนั่นเองนะครับก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นในส่วนของคาตานะ มารูน เลเซอร์นั่นเองนะครับมารูนเลเซอร์นั่นเองนะครับเมื่อคืนอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับแบบเลเซอร์นะครับแล้วก็เป็นแบบละอองนะครับละอองแบบ
Okay.
เสียงนะครับละออง ขึ้นเสียงอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นแบบเลเซอร์นะครับมารูนเลเซอร์นะครับชื่อคาตานะก็บอกอยู่แล้วนะครับก็เป็นคาตานะนะครับที่เป็นแบบ เปลี่ยนแปลงรูปทรงนะครับแล้วก็รูปร่างแล้วก็เอฟเฟกต์ใหม่นั่นเองนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันนะครับสำหรับชุด airbrush นะครับแล้วก็คาตานะมารูนเลเซอร์นั่นเองนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นแบบที่พี่ spoil ไปนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับเปิดผลึกดาบต้องคำสาปนั่นเองนะครับในส่วนของทางเซิร์ฟนอกนะครับกิจกรรมมาเป็นแบบนี้เป๊ะๆนะครับแล้วก็ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้เป็นเป็นแบบกิจกรรมแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็มีการันตีนะครับคนไหนที่แบบสุ่มนะครับประมาณ สามสิบ หรือว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับก็จะการันตีในส่วนของคาตานะไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็นี่นะครับถามว่าพี่รู้ได้อย่างไรนะครับเปิดผลึกดาบต้องคำสาปนะครับน้องๆก็มาเทียบกันนี่นะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็หนึ่งครั้งในราคา สี่สิบ เพชรนะครับแล้วก็ สิบ ครั้งนะครับจากราคา สามร้อยหกสิบ เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเปิดครบนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับก็จะการันตีในส่วนของคาตานะไปแบบฟรีๆนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องเสียตังค์ในการสุ่มนั่นเองนะครับน้องๆก็กิจกรรมเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ
Okay.
หนึ่งครั้งในราคา สี่สิบ เพชรนะครับก็จะแรนดอมในส่วนของรางวัลนะครับ แล้วก็จะมี Fever Time ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับ Fever Time นะครับก็ ครึ่งชั่วโมงนะครับลดราคาครึ่งชั่วโมงนะครับสิบครั้งก็ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับช่อง Potato พี ซี Game Play ด้วยนั่นเองนะครับพี่เอาคลิปมาให้น้องๆดูนั่นเองนะครับก็ นี่นะครับไปดูเขาสุ่มกันนะครับในกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับในงบ หนึ่งพัน กับเพชรนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรแล้วกันนะครับตีคร่าวๆประมาณนี้นะครับมาดูกันนะครับแต่ในส่วนทางทางเซิร์ฟนอกนะครับหนึ่งครั้งในราคาสิบเก้าเพชรนะครับแล้วก็ห้าครั้งนะครับในราคาเจ็ดสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยมันสิบครั้งใช่ไหมอ่ะเออสามร้อยหกสิบนะครับเมื่อกี้ที่พี่
Okay.
spoil ไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะได้แล้วก็หมดเพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับในกิจกรรมนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับน้องอย่าลืมนะครับเก้าโมงครึ่งนะครับพี่จะลงคลิปนะครับคนไหนที่มาคอมเมนต์ที่หนึ่งแล้วก็คอมเมนต์โดนใจนะครับก็รับบัตร Garena ไปแบบฟรีๆนั่นเองนะครับนี่นะครับการันตีในส่วนของคาตานะแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของ Fever Time นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับเอ่อ Fever Time นะครับ ก็ Fever Time อันนี้สี่นาทีเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะลดราคาหรือว่า Fever Time สามสิบนาทีหรือว่าสี่นาทีห้านาทีแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็หมดไปประมาณหกร้อยเพชรแล้วนะครับได้ในส่วนของคาตานะมานะครับอันนี้ก็ต้องสุ่มหาชุดกันนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์นะครับก็สามารถทักมาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นเมลพาร์ตามนี้นะครับน้องๆแล้วก็มาสุ่มกันนะครับในกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเขาจะได้แล้วก็หมดกี่เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ประมาณพันกว่าเพชรนะครับที่พี่ดูคร่าวๆมาแล้วนั่นเองนะครับ ยังไม่ออกนะครับ แต่ในส่วนของทางเซิร์ฟนอกมันออกง่ายนะครับแต่ในส่วนของทางเซิร์ฟไทยก็น้องๆก็รู้กันอยู่นะครับว่ากิจกรรมมันล็อกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับ โอ้โหได้มาแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับเออ Airbus Enchanted นะอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เขาก็หมดไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนั่นเองนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาตอนเก้าโมงนะครับแล้วก็เก้าโมงครึ่งพี่จะลงคลิปนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนี้นะครับก็มาจัดกันได้นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับมา spoil ให้น้องๆดูประมาณนี้นะครับหวังว่าพรุ่งนี้จะไม่เกลือนะครับเออคนไหนที่หมดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ครบ หนึ่งหมื่น วิวก็แจกเพชรให้กับคนไหนที่มาเมนต์ที่หนึ่งแล้วก็คอมเมนต์โดนใจเหมือนเดิมนั่นเองนะครับประกาศผลพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางนี้มาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel